ทำอะไร ทำอะไร โอ้ย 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 หัวโขกเตียงลูก ผมชื่ออะไรลูก บอกสิ ผมชื่อเด็กชายปลื้ม ตอนนี้ผมอะไร ผมโดนแก้มแดงที่ข้างแก้มหมดเลย แดงหมดเลย ใช่ไหม ฮะลูก ผมชื่ออะไร ไหนผมชื่ออะไรบอกก่อน ผมชื่ออะไร ผมชื่อเด็กชายปลื้ม ผมอยู่กับยายทั้งวัน ผมกวนยายไหมบอกสิ ผมกวนยายไหม ไหน อ้าว อ้าว <laughs> เหนื่อยแล้วลูก เอาขึ้นมา เหนื่อยอะไรอ่ะลูก หนูเหนื่อยอะไร ทางนี้ ทางนี้ เหนื่อยอะไรลูก เหนื่อยอะไร เหนื่อยอะไร เอาไหม เอาไหม เอามิกกี้เมาส์หรือเปล่านะ มิกกี้เมาส์ใครนะ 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 มาขึ้นมาหยิบที่ทำยังไง มาหยิบที่ไหนอยู่ยังไง เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหม อยู่นี่ มิกกี้เมาส์อยู่นี่ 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 เอาไหม มิกกี้เมาส์อยู่นี่ ทำยังไงดีนะเนี่ย ทำยังไง ทำอะไรดี ทำยังไงมิกกี้เมาส์ ทำไงจะได้มิกกี้เมาส์หรอ มาเร็วอีกนิดนึง ตึงตึงตึง มิกกี้และมินนี่รอเด็กชายปลื้ม เด็กชายปลื้มอยู่ไหนครับ เอาไหม เอาเร็ว มาเร็ว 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 หนึ่ง สอง สาม ไม่เอาเหรอลูก เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหมลูก ออกแรงหน่อยก็ถึงแล้ว อยู่นี่ อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อีกนิดนึงถึงแล้ว อีกนิดนึงแล้ว อีกนิดนึง อ้าว อ้าว